พร้อมครับ ไป
เริ่ม
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 โอ้ย
โอ้ย บ่ฮอด 20 ซ้ำเด้
20 บักหลาแล้วอีกแปดหน่วย
มาเอาเกิบพ่อลุงบ่น้อย เอาเกิบพ่อลุงบ่
มันใส่เกิบแตะบ่ถนัดเนาะ
เออ มันใส่ คันบ่ถนัดถอดโลดลูก ถอดโลดเกิบอ่ะ บ่ถอด เออ แล้วแต่โตเด้อ นาน้อย
อันพร้อมแล้ว เริ่ม
ไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
โอ้ย เอารวมกันเลยบ่ครับผม
เป็นนำบ่ได้ใส่เกิบโบกแล้วเนาะเฮ้ย โอ้ย
เออ
หก เจ็ด
ดีใช่ไหมเนาะ
แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 เอาตบ ตบ 28 ระวังตบใส่เจ้าเด้อ 29 โอ้ ตบ โอ้ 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 30 31 โอ้ย ป้า
สปอร์ตเป็นทีมชาติ
โอ้ย อย่าปากกว้าง มันสิเตะเข้าปากเจ้า
โอ้ย แม่เถอะ
โอ้ย ได้ 40 ปลายแล้ว
เออ น้อยเอง เฮ็ดเป็นเอาเนาะ โอ้ย เฮ็ดดีใช่ไหมเลย โอ้ย สปอร์ตได้เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วเนาะ
เฮ็ดต่ำก็ได้ เฮ็ดสูงก็ได้
เออ
โอ้ย บ่ปั่นให้บาลานซ์จะเป็ดเทียนะเนาะเฮ้ย
พูดนะ
พูดนะ โอ้ โอ้
ย เฮ็ดซื่อๆ ท่าเต้นก็เป็นตะเบิ่งก่อนเนาะ ท่าเต้นเป็นตะเบิ่งอีกเนาะ
เจ้าอย่าเตะข้อย เจ้าอย่าเตะข้อย โอ้ย โอ้ย
พูดนะ พูดนะ
โอ้ย โอ้ย เฮ็ดเตี้ยๆ ต่ำๆ ก็เฮ็ดเป็น
เอามาตั้งใจเนี่ย ลูกๆ หลานๆ ดูพี่เขาไว้นะลูก
เออ
ให้เป็นไอดอลเด้อลูกเด้อ
เออ
ลูกว่าถ้ามันได้ถืออย่าเล่นแต่เกมมันชั่ว
เออ
มึง มันใช้อารมณ์
โอ้ บ่แม่นได้ 80 ปลายพุ้นติ
ครับผม
โต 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 โต
มา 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 รางวัลให้ด้วย เออ
โอ้
บัดนี้
พี่ว่านครับ
พี่ว่านหรือพี่มัสยานะครับ ก็จะมอบตะกร้อให้น้องเป็นที่ระลึก แล้วก็จะได้มอบรางวัลให้น้อง มอบรางวัลให้น้องนะ
โอ้ มีรางวัลด้วย
เป็นตะกร้อที่ระลึก
ครับผม
โอ้ย อายเอ๋ย ส่วนอยากไปเก้เลย อันนี้เอาไปไว้เบิ่งเด้อลูกเด้อ ของทีมชาติเด้อลูกเด้อ
บ่ไว้คือถึงหิ้งบูชาวะ
โอ้ย เรืออากาศหญิงมัสยา ดวงศรี นักตะกร้อทีมชาติลูกหลานราชาตำบลนาอ้อ เสียงปรบมือสวดสวด
โอ้ สุดยอดไป